กำคอรางกลมตัวนี้พร้อมจัดส่งให้ลูกค้าแล้วครับ รางตัวนี้จะยาวอยู่120จะเป็นปีก45นะครับ ระยะชักตัวนี้อยู่ที่70กำคอรางกลม เป็นไม้ประดู่นะครับตัวนี้ ไกเซฟนก ตัวนี้เบาฮะอยู่ที่ประมาณสัก2.5 โลได้ครับตัวนี้ สั่งงาน หน้าไม้ ยังทำได้เหมือนเดิมนะฮะใครสนใจก็ทักมาครับ ทำตลอดนะจะเป็นรางกลมราง RA4 ปืนศูนย์แล้วก็ทำหมดนะที่จะเป็นรางกลมลูกค้าสั่ง เอาเบาๆรางอยู่120ปีก45ฮะตัดยางตึงประมาณนี้ โอเคครับผมใครสนใจก็ทักมาได้ฮะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,000 นะค่าจัดส่งอยู่ที่150 บาท โอเคครับฝากไว้ด้วยครับผม พร้อมยิงครับผม